ต้มอึ่งครับต้มอึ่งเทศกาลต้มอึ่ง ที่ผมเรียกว่าเทศกาลต้มอึ่งเพราะอะไรเพราะหน้านี้หน้าอึ่งหน้าเขียดหน้ากบนาจะออกมานะครับตามธรรมชาติของเขา แล้วเขาก็จะจำศีลถึงเวลาเขาจำศีลก็จะไม่ได้เห็นเขาแล้วก็จะไม่ได้กินเขาแล้วครับ ฝนแรกๆอย่างนี้ก็มีอึ่งออกมาเยอะ วิธีการต้มอึ่งอันนี้เอาออกคัดออกมาจากหม้อนะครับนี่ผมกำลังจะตักนะครับเขาเขาเรียกว่าลวกให้มัน อ่าลวกให้มันสุกพอกระเทินกระเทินกำลังอ่าเขาเรียกอะไรกำลังไม่ให้สุกมากเดี๋ยวจะเละนะครับ เพื่อที่จะแกะไส้ขี้ อ่าของเขาทิ้งนะครับเราต้มเราก็จะต้มเป็นตัวตัวอย่างนี้แหละครับ เวลาเราเพียงแต่จะเอา อ่า พวกขี้พวกอะไรเขาออกนะครับนี่ครับก็จะได้เป็นกะละมังอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำของเราไปนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาหม้อน้ำที่ต้มแล้ว ทิ้งไปนะครับ เททิ้ง นะครับ แล้วเราก็จะมาเก็บขี้ เก็บขี้ของอึ่ง นะครับเก็บขี้ของอึ่ง เก็บยังไงเดี๋ยวผมจะเอา อ่า นี่ยังเหลืออีกนะครับยังเหลืออีกครับเป็น เหลืออยู่หน่อยหนึ่งครับเหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะครับ หลายขีดเหมือนกันนะครับไม่น้อยละขังไว้ก่อนนะครับขังไว้ก่อน เอาไว้ย่างเสียบไม้ย่างเสียบไม้ย่างเออเสียบไม้ย่างเสียบไม้ย่างนี่แหละ ต้องอธิบายภาษาโคราชด้วยผมคนคนโคราชนะครับ ผมก็จะมา ต้มอึ่งนะครับทานเพราะหน้านี้หน้าฤดูมะม่วงฤดูอึ่ง ฤดูเขียดออก เพราะฝนมันตกฝนแรกเขาเรียกฝนแรก นะครับฝนแรก ก็จะได้กินกันอร่อยอร่อย นะครับ ถ่ายคลิปให้ดูวิธีการทำก่อนนะครับ ตั้งแต่แรกทำ ทำยังไงนะครับก่อน มาเลยผมจะจิบจับอึ่งมาแล้ว นี่ครับ อึ่งนะครับอึ่งตอนนี้ลวกเสร็จแล้ว ก็จะมาทำขี้นะครับทำขี้ ทำขี้นะครับทำขี้ทำขี้อึ่ง เขาเรียกว่าเอาไส้ออกนะครับ ครับ ไส้ออกก่อนนะครับวิธีการ แรกๆจริงๆต้องเอาเอาไส้ขี้ออกก่อนนะครับ เพราะเขากินอะไรมาต่ออะไรแมลงส่วนมากจะเป็นแมลงนะครับแมลงนะครับ อ่าก็จะมาทำขี้แล้วครับ ทำเห็นเห็นเลยครับขี้ ครับ ไอ้นี่เอามาใส่ขี้นะครับ นี่ง่ายๆ ปาดออก ยังร้อนมืออยู่ยังร้อนมืออยู่เพราะว่าผมเพิ่งไปลวกมา ร้อนๆนะครับ อะไรที่ขี้ไม่เยอะก็ไม่ไม่ต้องเท่าไหร่ นะครับ นี่ผมต้องไปเอากระมังมาแยกนะครับ แยกก่อน เพราะว่ามันจะต้องใช้ เอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่นะครับ ใส่ส่วนที่ทำแล้ว ส่วนที่ทำแล้วนะครับ จะเป็นสองใบอย่างนี้นะครับส่วนที่ทำแล้วจะไปทางนี้ ถ้วยนี้ผมจะมาใส่ พวกเศษ พวก ขี้อึ่งแล้วกันนะครับเรียกง่ายๆนะครับภาษาอีสาน นี่ครับก็จะแหกออกมาอย่างเงี้ย ก็จะเก็บไส้ขี้เขาอะไรเขาถ้ามันไม่มีก็ไม่ต้องนะครับเพราะว่าบางตัวเขาอาจจะ ไม่ได้ทานอะไรมา มาก มันมีไข่ด้วยนะครับมีความมันของเนี่ย ไข่สรุปแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มาก็ จะสุกหมดแล้วนะครับ ไม่ได้เจอไส้เลยครับ มีไข่นะครับมี มีไข่ด้วยทิศพันธ์ไม่ใช่ว่าไม่มี เป้งเล้งเลยครับ มีไข่ด้วยครับ มีครับเกือบทุกตัวเลยครับแต่มันตัวเล็กเฉยๆครับ มันไม่ตัวใหญ่เหมือนอึ่งเถ่าเจ้านะครับ
ไม่ไอ้ไอ้เข้านะมัน
มันตัวอึ่งเท่ามันตัวใหญ่ครับ แต่นี่มันอึ่ง อึ่งชนบทครับ นี้เนี่ยนะไข่เต้งเล่งเลยเนี่ย พุงป่องขนาดนี้ มีครับไข่ครับมี ถ้าลวกแล้วตัวมันจะตึงไข่เต็ม เนี่ย อันนี้ไม่มีไข่แต่มีมัน เราก็จะเอาแค่ขี้มันออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้มแล้วเดี๋ยวก็ดูวิธีการนะขั้นตอนนะครับ แล้วก็จะจับแค่ขี้มันออกนิดๆนะครับไส้มัน เล็กๆมันทำง่ายเอาแต่ขี้ตรง ที่คิดว่ามันขม ส่วนว่าไม่มีอะไรฮะไม่มีเราก็ไม่จัดการมัน มันไม่ได้กินแมลงกิน มันสัตว์พวกนี้มันจะกินแมลงครับกินแมลง พวกนี้มันกินสูงครับมันกินของบินได้นะครับ แต่พวกนี้นะมันอยู่ในรูนะครับมันจำศีลนะครับ ผมก็เลยต้องเอามันมากินซะก่อนก่อนที่มันจะจำศีลนะครับ ตรงนี้บายให้ท่านผู้ฟังได้ได้ได้เข้าใจตรงนี้ไว้นะครับ นี่ไข่เต็มเลยทิศพันธ์ ไข่เต็มทุกตัว ไม่ต้องหาละแกเดี๋ยวต้มแล้วแกจะรู้ว่าไข่ทุกตัว นั่นน่ะ ปาดไปไข่ทุกตัว เต็มเต็มเป้งเป้งเห็นไหม
อืม
นี่ดำดำนี่ของแท้ไหมนี่ เนี่ยไข่นะเนี่ยไม่ใช่แมงนะนี่ไข่นะนี่เห็นไหม
อืม
ไข่เป้งเป้งเลยคุ้มค่าเลยที่ไปหาอึ่งกันเนี่ย ผมวางแผนไว้แล้วว่าจะต้องไปหาอึ่งมา นี่อย่างนี้อย่างนี้แมงเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมอย่างเงี้ย ใช่ไหม
อืม
อ่าตัวอย่างนี้แมงผมรู้แล้วตัวไหนแข็งๆอย่างนี้แมงแต่ตัวนั้นไข่จะเห็นใช่ไหม นี่อย่างนี้แมงใช่ไหม
อืม
เนี่ยผมต้องเอาออกเนี่ยเห็นไหม ผมเริ่มรู้แล้วอันนี้แข็งๆนี่เป็นจะเป็นแมง เนี่ยนี่อย่างเงี้ยใช่ไหมแมง ออกเลยอย่าเสียดาย ถ้าไข่มันจะเห็นดำๆก่อน มันจะไม่อยู่ในกระเพาะอย่างนี้หรอกแต่อยู่ในกระเพาะอย่างนี้แสดงว่าเป็นแมงแล้วล่ะ กินแมงมาเป้งเลย บางตัวไม่ได้ไข่หรอกครับมันเป็นกินแมงมาครับ
บางตัวมันก็ไข่ก่อน
กินแมงมาครับเนี่ยอย่างนี้ อันนี้ไข่อันนี้แมง
มันออกหากินแล้วมันก็พอมันลงน้ำมันก็จะไข่แล้ว
บางบางทีมันไปไข่ทิ้งก่อนแล้ว
อืม
ถูกไหม อย่างนี้แมงไหมนี่ ไม่เหลือไอ้ถุงอย่างนี้ใช่ไหม ถุงอย่างนี้แมงเลยใช่ไหมนี่ ไอ้อ้วนอ้วนบางอ้วนน่ะมันไม่ได้ไข่นะแมงนะนี่เป็นถุงอย่างนี้ ถ้าไข่ปุ๊บผมปาดปุ๊บมันจะแตกไข่จะแตกออกมาเห็นเนี่ยแมงทั้งนั้นเนี่ย สังเกตง่ายๆเนี่ยแมง
เมงก็มีเมาแหละจริง
แมงเม่าเราก็ไม่กินเนี่ยเรากินอึ่งเด้
ไอ้ที่มันกินน่ะเหรอ
เออใช่มันก็ไม่เป็นอันตรายกับเราหรอกแต่ว่า
อืมเขาเป็นว่าวก็ขัวกินได้
อืม มันไม่เป็นอันตรายกับเราแต่ว่ามันเป็นแมง แมงเราก็เอาไปผสมให้หมากินวะ เข้าใจบ่ แน่หาว่าอึ่งไข่ทุกตัวไข่บ้าบออะไรล่ะ กินแมงเต้งทั้งนั้นเลยกินอิ่มอิ่มมาแล้วโดนจับแกเข้าใจไหมเนี่ย คิดพานมันโดนกินนะอิ่มมาแล้วมันจับโดนจับ มันโดนกินอิ่มมาแล้วมันโดนจับ พอมันไปไฟมันเนาะ พอได้ฝนมาปุ๊บไฟก็พอดีพอดีเขาเขาก็มาเลยอึ่ง พอมาเขาก็กินแมงทักเรียบร้อยแล้วล่ะถึงมาจับเขาได้ กินแมงแล้วล่ะ กินแมงแล้วครับ อึ่งกินแมงครับไม่ใช่อึ่งไข่ครับ มีไข่ตัวเดียว กินแมงมาไม่เท่าไรนะครับปล่อยให้อึ่งกินแมงมาแล้วมาชั่งกิโลก็ ชั่งกิโลก็หนักกิโลไง หนักไอ้นี่แหละหนักแมงนี่แหละที่เอาทิ้งเนี่ย ถ้าไข่จะรู้เลยครับอึ่ง มันจะออกพอปาดท้องเพื่อมันจะเห็นน้ำดำครับ เห็นน้ำดำพวกนั้นนะครับ ไข่จะรู้นะครับ ส่วนมากจะเจออึ่งกินแมงนะครับเนี่ย กินแมงหมดเลยครับ อึ่งกินแมงครับ เดี๋ยวเราก็จะต้มแล้วครับเราต้มน้ำนะครับ เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับ เราทำขี้ทำอะไรเอาแมงออกหมด เพราะสัตว์พวกนี้มันกินแมงนะครับ อึ่งเขาจะกินแมงนะครับเนี่ยมาเป็นถุงเลย กินแมงครับ นี่เสร็จแล้วครับนี่ก็จะได้อึ่งทำขี้เสร็จแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาหั่น หั่นเครื่องแกงเครื่องต้มนะครับหั่นเครื่องแกงเครื่องต้ม ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสมุนไพรไทยๆเราเรานี่แหละนะครับ เป็นสมุนไพรเรา เป็นสมุนไพรเรานี่แหละนะครับ ก็จะมาหั่นเครื่องต้มนะครับ นี่แหละเครื่องต้มเรา เราก็จะล้างหม้อนะครับล้างหม้อเนี่ยหม้อหม้อนะครับล้างหม้อ ให้สะอาด เพื่อจะต้มน้ำต้มนะครับให้เขาเดือด แล้วใส่ด้วยสมุนไพรสมุนไพรในที่นี้ก็คือข่าตะไคร้ ใบมะกรูด นะครับ พริกแดงพริกจินดาเรานี่แหละทุบซะก่อน ซะก่อนแล้วบุด้วย บุด้วยหอมแดง ทุบบุบุนะครับหอมแดงกระเทียม ผมใส่กระเทียมไทยไม่มีผมก็ใช้ กระเทียมจีนครับหัวใหญ่ๆนะครับ หัวใหญ่ๆ ใส่ไปนะครับ มันก็จะมีข่าตะไคร้ ต้มนะครับต้มน้ำนะครับ นี่พอดีครึ่งหม้อนะครับ นี่ครับใส่น้ำไปครึ่งหม้อนะครับใส่น้ำไปครึ่งหม้อ นะครับวางที่เตาแก๊สปิดไฟเลยครับ ปิดไฟ ผมก็จะเอาเครื่องเทศใส่นะครับ เครื่องเทศประกอบด้วยสมุนไพรทั้งนั้นเลยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกแดงจินดานะครับ พริกแดงจินดา ตะไคร้ ตะไคร้นะครับเดี๋ยวตะไคร้ต้นเล็กๆใส่ ใส่นะครับตะไคร้นะครับ ต้นใหญ่ๆเอาไว้ก่อน ก็เราปลูกเองนะฮะเราปลูกเอง อยู่หลังบ้านนะครับนี่แหละใบมะกรูดนะครับใบมะกรูด ใบมะกรูดเด็ดเลยใส่หม้อครับ เด็ดเลยนะครับเด็ดเลยเด็ดเลยเด็ดเลยใส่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 นะครับ ใส่ใส่เด็ดเลยใส่ครับ ตะไคร้นะครับก็ปัดเลยครับ ปัดเลยครับใส่เลยครับใส่เลยครับ ใส่เลยครับ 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 ใส่เลยครับใส่เลยครับ ใส่เลยครับ ตะไคร้นะครับ ใส่เลยครับตะไคร้นะครับ หัวข่าเดี๋ยวหาก่อนครับ นี่ส่วนนี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวหานะครับ ใส่รากผักชีไปด้วย ข่าเราอยู่ตรงไหนหมด ไม่มีปัญหาเราก็เอาข่าใหม่ ข่าใหม่ครับใส่เลยครับ รากผักชีใส่ครับ รากผักชีใส่ครับ รากผักชีนะครับผักชีนะครับผักชี ผักชีนะครับผักชีเอารากผักชีใส่นะครับ รากผักชีไม่เอาไป ไม่เอาไปไปปักชำนะครับเอาใส่ รากผักชีใส่เลยครับหมดเลยครับ รากยี่หร่านี่ก็ใส่นะครับ ภาษาอีสานก็เรียกหอมแปร ผมเรียกยี่หร่านะครับ บางคนเขาเรียกว่าผักชีฝรั่ง นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ยี่หร่าไว้ปลูก นี่นะครับหัวข่าครับหัวข่าหัวข่า ใส่เลยครับซอยเห็นเห็นเลยครับ เห็นเห็นเลยครับซอยเห็นเห็นครับ ใส่เลยครับหัวข่าครับ ใส่ครับ ใส่เลยครับ ใส่เลยครับ ใส่ นะครับใส่ครับ หอมแดง หอมแดง กระเทียม นะครับ หอมแดงกระเทียม แดงหัวใหญ่ๆสักสามหัวนะครับ ใส่เลยใส่เลยหอมแดง กระเทียมก่อนนะครับ กระเทียมนะครับใช้กระเทียมจีนเลยครับหัวใหญ่ๆ